สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม Kwebs ครับ อยู่กับเกมเศรษฐี2วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมที่ผมก็พยายามจะเล่นสี3สีไปตามปกติของผมเนาะ แต่ว่าอีกฝ่ายเขาก็มีการตัดครับเขาก็จะเล่นสีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพอผมมองเห็นโอกาสครับผมก็เลยเปลี่ยนพลิกแพลงนะไปเล่นลายแทนครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสหรือพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤตนะเพราะมันก็ต้องมีการเสี่ยงกันนิดนึงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไงนะ มาครับแต้ม 4,080 Expert 3 เหมือนเดิมเนาะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กันได้นะ เป็นกำลังใจให้กันครับ มารอห้องแป๊บหนึ่งนะอ้าวมีหมุนด้วยอ๋อโอเคคิดว่าหลุด อันนี้ภาษาอะไรอ่ะ ภาษาจีนเหรอ ไม่ค่อยเคยเห็นตัวแบบนี้เท่าไหร่แฮะ
Let's decide the turn order.
มาครับ เราได้12นะ ถ้าได้12แบบนี้น่าจะดวงดีนะครับ
You go first.
มาครับ แอคเนตเขา6 ดาวเลย
Your turn.
สุดจัดคนนี้ ไปครับเดี๋ยวเราทอย9เนาะ ผมว่าทอย9น่าจะดีกว่าหรือ6ดี9แหละ
9.
จริงๆอยากมี7เราได้7มาครับ อยากมี7เข้าร้านค้านะ
4.
โอเคครับเขาทอย4นะ อาจจะมี10เข้าร้านค้าหรือเปล่าเลือก6แต่ว่าเราขอเข้า ก่อนได้ไหม
Your turn.
ไปครับ
7.
เราได้เข้าก่อนนะ
Select an item to purchase.
แล้วก็ขโมยเมืองมา ก่อนเลยครับ
Fortune card. Select a target city.
จริงๆไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ว่าดีกว่าเขามาขโมยเมืองเราเนาะ เพราะว่าเขาสร้างเมืองขนาดกลางด้วยครับ
10.
แล้วมี10อย่างที่คิดนะ
Fortune card!
ซื้อการ์ดนางฟ้ามาเลยครับ
Your turn.
น่าจะกันไม่ให้เราซื้อการ์ดนางฟ้าไปกันแอคเนตของตัวเขานะ
6.
อันนี้ผมทอย6แล้วเพราะว่าเดี๋ยวผมทอย3ต่อได้นะ แล้วก็เราจะได้เบิ้ล2ได้สีลาย4ครับ
Using a defense card.
ร้านค้ายังเหลือสร้างเมืองอยู่เนาะ อันนี้เขาใช้ไป
Your city's been bought out.
เลยนะเพราะว่า
Your turn.
เขาแค่มาซื้อตัดเราครับไม่ให้เราได้การ์ดนางฟ้าเฉยๆนะ
3.
โอ้มี12ด้วย หรือว่าเรา12ก่อนแล้วค่อยเบิ้ล2ดี
3.
Yes!
โอเคถ้าอย่างนี้
Your city's been bought out.
จริงๆ เราเบิ้ล 2ตัดคืนได้นะแต่ผมมองว่าตังเขาน้อยดีครับเพราะฉะนั้นผม12แล้วกัน
Your turn. Double! 12.
ไปครับ เดี๋ยวดูเบียทิเซ่นะว่าจะให้
Your turn.
ลาย2เราหรือเปล่าเบิ้ล6
Select a card to acquire.
โอ้ ไม่ได้ครับ 10 แล้วกันไปดูการ์ดดวงนะ
Your turn.
โอ้แต่การ์ดบนมือผมมีแต่เลขคู่แฮะ
Double. 10. Fortune card.
สร้างลาย 1 เหรอ
Select an area.
เรามีโอกาสเล่นลายได้เนาะแต่ว่า ผมว่าเราสร้างแลนด์มาร์คไว้ก่อนดีกว่าไหมหลังที่ถูกครับเผื่อเขาจะมานะ
Landmark constructed.
แล้วตรงนี้ก็คง
Your turn.
ทอย10ไปตัดคืนแล้วกันครับ
10.
เสี่ยงๆหน่อยนะเพราะว่าเราเบิ้ลไม่ได้แล้วครับโอกาส 50% นะ แต่ผมไม่ทอย10ถึง12นะเพราะรู้สึกว่า10ถึง12เนี่ย 50% เหมือนกันแต่มันชอบออกเบิ้ล12เนาะ
Double. 2.
แล้วเขามี double ครับ มีเหมือนกันนะไม่ใช่มีเราคนเดียวฮะ แต่เรายังถือเบิ้ล2อยู่ไง แล้วเขาไม่ตัดคืนแล้วครับ แล้วสร้างหลังเล็กด้วย ให้แอคเนตดับไฟที่ลาย1เรานะ แต่ถ้าอย่างนี้ผมว่าเขาน่าจะมี6น่าจะมี6ไปจุดสตาร์ทครับถ้าสร้างหลังเล็ก
6.
อย่างที่คิดนะ ไม่ให้เราได้4ลาย4ครับ ใช้เฟสไปยังปิดเกมไม่ได้เนาะแต่ว่า ลองดูแล้วกันครับ
Select a block.
ผมวนมาสร้างแลนด์มาร์คแล้วกันเนาะ
Select a card to acquire.
อ้าว <laughs> โอเคถ้างั้นเราก็สร้างแลนด์มาร์คฟรีไปแล้ว กันครับแล้วเดี๋ยวทอย10ถึง12
Fortune card.
นะ
Select an area. Landmark constructed.
เผื่อได้เบิ้ล10ถ้าเบิ้ล10เนี่ยชนะเลย
Your turn. Double. 10.
เราได้เบิ้ล10จริงครับ ถ้าอย่างงี้ก็ชนะเลยนะ ไปกดเบทิเซ่หน่อยครับ
Select a card to acquire.
โอเค ผมถือว่าผมได้เบิ้ล2จาก เบทิเซ่ได้ไหมอย่างนี้
Your turn.
<laughs>
Double. 2.
อีกฝ่ายเขาไม่รู้นะเขาก็คงคิดว่าเราได้เบิ้ล2จากเบทิเซ่ครับ แต่เราก็ยังดวงดีอยู่ดีที่ได้เบิ้ล10มานะ
Your turn. Select a block.
ไปรถไฟครับปิดเกมเลย จริงๆเราทอย11ได้
Train travel.
ไหมอ๋อไม่ได้
Select a train travel.
ต้องเป็น 10เนาะงั้นเราก็ขึ้นรถไฟไปครับ
Select a block.
เรียบร้อยอันนี้เรียกว่าเบิ้ลเยอะกว่านะเบิ้ลรัวๆเลยครับเกมนี้
Hooray! You win!
ชนะไปอย่างสวยงามนะ เปลี่ยนจากเล่นสีมาเล่นลายครับ มาครับ มาต่อกันอีกเกมนะ ตอนนี้แต้ม 4,120 ครับ เอ็กเปิด 3 เหมือนเดิม ดูกันว่าเราจะเจอใครอีกนะ มาแล้วครับ เจอกับสาวจีนนะ แต้ม 4,035 ครับ มา
Let's decide the turn order.
ขอใบที่2แล้วกัน โอ้ 11 นะแต่ว่าจริงๆใบไหนก็น่าจะได้เปิดก่อนครับ
You go first.
เพราะว่าเขาเปิดมาด้วย2นะ ต่ำสุดแล้วครับ
Your turn.
เดี๋ยวเราทอย10แล้วกันนะ เพราะว่ามี 6ในมือครับ
10.
เดี๋ยวได้เข้าร้านค้าเหมือนเดิม
Double. 2.
ว้าว เปิดมาด้วยการมีเบิ้ลเลยแฮะ มีเบียทิเซ่ มีวัตสันนะ
9.
จริงๆตัวเหมือนเรา3ตัวครับ แต่ว่าเขาเอาเออร์นันเดสมาไม่ใช่เฟดเนาะ
How lucky!
แล้วเขาตัดเมืองเลยครับแบบนี้
Bought out. Your turn.
เดาว่าเขาน่าจะมีเข้าร้านค้าเหมือนกันนะ
6.
เขาถึงเลือก ตัดแบบนี้แต่ว่า
Select an item to purchase.
ผมก็ตัดเมืองเขาคืนครับ
Fortune card. Select a target city.
เพราะอย่างที่บอกแล้วว่าระหว่างตัดเมืองกับสร้างเมืองเนี่ย ตัดเมืองจะดีกว่านะครับ
6.
เพราะถ้าสมมุติว่าเราเอา ไป ขโมยเมืองให้เขา
Fortune card.
ไอเมืองที่เราซื้อสร้างมาเนี่ยเขาก็ ขโมยไปได้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องขโมยก่อนครับ แล้วถ้า เขาจะสร้างเนี่ยเราค่อยไปขโมยต่อได้
Your turn. 9.
ไปครับ ทอย9ไปนะ อันนี้ผมเผื่อว่าเราจะได้2ถึง4อะไรอย่างนี้ หรือได้เบิ้ล2นะ แต่ว่าได้เบิ้ล12มาครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไปเล่นลาย1ต่อเนาะ
Double. 12.
เขาได้12ครับ เมื่อกี้เขาซื้อรีชาร์จเนาะ เพราะฉะนั้นเบซิเซ่เขาก็เลยใช้งานได้เลยครับ ก่อนเรานะ ใช้เออร์นันเดสครับ แต่จริงๆผมว่าทอยไปก่อนแล้วค่อยใช้น่าจะดีกว่าหรือเปล่า
Landmark constructed.
จะได้เงินเดือนด้วยครับ
10.
เขาอยากจะตัดเมืองนะ เขาก็เลยเลือกที่จะ
Your city's been bought out.
มาที่จุดสตาร์ทแล้วทอย10ครับ
Your turn.
ไปเรา 12ไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวดูว่าเบทิเซ่จะให้การ์ด
Double. 12.
double อะไรเรานะ
Your turn.
4ก็ได้6ก็ได้ครับ ก็จะได้เล่นลาย2กันเนาะ
Select a card to acquire.
ได้เบิ้ล2เหรอ ถ้างั้นเราทอย5ไป ตัดเมืองเราคืนก่อนแล้วกันครับ
Your turn. 5.
เพราะเบิ้ล2ลงการ์ดดวงตรงนี้ยังไม่มี Impact อะไรนะ
Bought out a city.
เขาก็ไม่ยอมครับ เขาก็บอกว่าตรงนี้อยากได้นะ นี่เราตัดตรงนี้กันมาตั้งแต่ต้นเกมเลยเนี่ย
Nice!
ผมสร้างเขาตัด ผมขโมยคืน เขามาตัดแล้วผมก็ตัด อีก
Your city's been bought out.
แล้วเขาก็ตัดอีกครับ อันนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์เหรอ อยากได้กันจัด
5. Fortune card!
แล้วเขาได้สร้างลาย4ครับ
Your turn.
อย่างนี้ผมทอย 10 ถึง 12 ไปก่อนแล้วกันเนาะ หรือว่าเข้าร้านค้าไปเลย ยังไม่เข้าแล้วกันครับ
Double! 12.
แล้วได้เบิ้ลด้วย
Your turn.
โอเค ถ้าอย่างนี้ผมไป
Select a block.
สร้างลาย2ด้วยเบิ้ล2แล้วกันเนาะ
Select a card to acquire.
เอาแต่มีเข้าร้านค้าครับ เข้าร้านค้าเหรอ ลองไปเข้าร้านค้าดูก็ได้ไหม ดีกว่าการ 50% อยู่แล้วนะ
Fortune card. Select an item to purchase. Fortune card.
ผมสร้าง
Select an area.
ลาย3เลยแล้วกันครับ เผื่อเราเล่นลาย3ได้นะ เรามีเบิ้ล2อยู่ ไป
Your turn.
อย่างนี้ดีครับ ผมกำลังลุ้นอยู่ว่าร้านค้าจะให้เรามาอะไรเรานะ
Double! 2. Your turn.
แต่ถ้าอย่างนี้เราก็ต้องวัดสันครับ แล้วก็สร้างเมือง แล้วก็เสี่ยงกันหน่อยนะ
Select a block. Select an item to purchase. Fortune card.
มีโอกาสอยู่
Select an area.
50% ครับ ถ้าเราทอย 2 ถึง 4 ที่จะไม่เบิ้ล เราได้ 3 กับ 4 แล้วก็ 7 8 9 แต่ว่า
Your turn. 4.
2 ถึง 4 คุ้มกว่าเนาะ
Select a block.
50% ครับ สุดยอด อันนี้ถือว่าเฟดเอาให้ไหม พาเรามาร้านค้านะ แล้วก็ดวงดีได้สร้างเมือง2เมืองจากร้านค้าครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ2เกมนี้นะ ก็เป็นเกมที่ตอนแรกเราจะเล่นสีแหละ แต่เราต้องพลิกแพลงนะครับ เปลี่ยนมาเล่นลายแทน เพราะว่าอีกฝ่ายเขาตัดเมืองสร้างแลนด์มาร์คอะไรก็ตามแต่เนาะ จริงๆผมจะให้ดูแค่เกมเดียวนะ แต่ว่าก็ไปหาอีกเกมหนึ่งมาที่มีลักษณะคล้ายๆกันครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปเนาะ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วย สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้หมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะไปตอบครับ ชอบไม่ชอบตรงไหนหรืออยากเห็นเซตอะไรก็บอกกันได้เลย สำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ